สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนทุกๆวันนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็อยู่บรรยากาศนะครับผมหน้าร้าน ช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ ก็ได้ทำการแพ็คของส่งลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดประกอบส่งนะครับ วันนี้ส่งอยู่5ชุดนะครับผมนะครับพอดีลูกค้าเดินทางมารับ ไปแล้วนะครับ1ชุด เหลืออีก4ชุดนะครับก็ทำการแพ็คส่งลูกค้านะครับ การแพ็คแผงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะแพ็คไปให้อย่างดีนะครับแล้วก็ มีโฟมรองกันกระแทกนะครับ สองด้านเลยนะครับ นี่นะผมประมาณนี้นะครับเพื่อป้องกันแผง กระแทกแตกนะครับเพราะว่าอยู่ใน การรับกันนะครับไม่ว่าแผงแตกในระหว่างการส่งนะครับผมก็จะรับ ผิดชอบ ทุกขั้นตอนนะครับจนถึงมือลูกค้านะครับ ผมก็จะแพ็คไปอย่างดีนะครับแบบนี้นะครับสินค้าก็เก็บเงิน ปลายทางนะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ จะโอนหรือว่าจะ ให้ผม เก็บเงินปลายทางนะครับผมอุปกรณ์นะครับที่ว่าลูกค้าจะได้รับนะครับก็มีประกอบด้วยดังนี้เลยครับผมมีเชือกมีสายไฟมีปากบ่อนะครับแล้วก็มีแท่งกาวนะครับต่อไปให้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สาย MC4 นะครับดำแดงนะครับ ส่วนภายในตู้นะครับผมก็จะประกอบไปให้แบบนี้เลยนะครับ เบเกอร์นะครับ surge กันฟ้าผ่านะครับพร้อม ใช้งานนะครับแค่ไปต่อสายนะครับตามสีที่ผม mark ไว้ทุกจุดนะครับท่านก็จะทำงานได้เลยนะครับสำหรับชุดประกอบส่งนะครับ ชุดนี้นะครับผมเก็บเงินปลายทางนะครับทุกตัวนะครับสินค้า ที่ออกไปจากร้านผมนะครับก็จะเช็คทุกตัวนะครับเช็คก่อนส่งนะครับว่า ทำงานปกตินะครับถึงจะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ส่วนนี้ก็คือปั๊มเฮนดูโรนะครับ ตอนนี้นะผมของขายดีมากนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ชุด1แรงแรงครึ่ง2แรงนะครับขายดีทุกตัวนะครับสำหรับเฮนดูโรนะครับเพราะว่า ใช้งานดีนะครับใช้งานดีก็ดีทุกยี่ห้อแหละครับผมนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้านะครับจะเลือกกันนะครับว่า จะเอาตัวไหนนะครับ แผงนะครับตอนนี้ก็ ขาดตลาดนะครับสำหรับแผงโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่น350วัตต์380วัตต์หรือว่า400วัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็น half cell หรือว่าธรรมดานะครับขาดตลาดมากนะครับผมก็ได้เลื่อนคิวลูกค้านะครับไปปีหน้าเลยนะครับสำหรับ ที่สั่งมานะครับเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับ ไหนจะผมออกไปติดงานนะครับไหนจะ มาประกอบส่งนะครับก็รอๆหน่อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ว่าได้จองคิวไว้แล้วนะครับหรือว่า พี่ๆทุกคนนะครับที่ว่ากำลังจะจองคิวนะครับก็ ประมาณช่วงปีหน้านะครับผมนะครับสำหรับ ชุดส่งนะครับหรือว่าชุดทำนะครับ
เอาพอดีเลยไง มันต้องพับนี่ อย่างนี้ เออ นั่นแหละ
ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาสอบถามได้นะครับ 0802794699 นะครับผม ระบบรับประกัน 2 ปีนะครับ มีปัญหาเปลี่ยนตัวให้เลยนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าหากท่านใดนะครับที่ยัง สงสัยนะครับก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผมนะครับเข้ามาเลือกชมได้นะครับสำหรับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับว่า ประมาณไหนนะครับให้เรามา test น้ำดูนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ทางร้านเรานะครับ สำหรับผมวันนี้นะครับกับทีมงานนะครับ ช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ ก็ขอตัวลาพี่ๆทุกคนนะครับไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับพี่